สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำช่วงที่สองช่องเจ็ดสีนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะผู้แทนพระองค์พระราชทานเพลิงศพพระครูวิทิตศาสนกิจไพโรจน์วิโรจโนอดีตเจ้าคณะอำเภอจังหวัดเชียงใหม่ลำพูน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้พลตรีปรีชาบุญอัมพลเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังเมรุชั่วคราวสุสานช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานเพลิงศพพระครูวิทิตศาสนกิจไพโรจน์วิโรจโนซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปีพรรษา ห้าสิบสี่พระครูวิทิตศาสนกิจมีนามเดิมว่าไพโรจน์ภูมีเป็นบุตรของนายเพ็งและนางทัดภูมีเกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บรรพชาเป็นสามเณรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายสอบได้นักธรรมชั้นเอกจากสำนักเรียนวัดรัมพารามอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีและได้อุปสมบทที่วัดรัมพารามในปี สองพันห้าร้อยสอง ก่อนจะดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิประธานสงฆ์ที่พักสงฆ์ดอยปุยภูพิงจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเจ้าคณะอำเภอจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนนอกจากนี้ยังได้อบรมศีลธรรมกรรมฐานแก่พระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนมาโดยตลอดทั้งยังมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยโดยให้ชาวเขาในพื้นที่ร่วมกันดูแลรักษาป่าและให้โอกาสทางการศึกษาแก่ชาวเขาด้วยการมอบทุนการศึกษาและสนับสนุนค่าตอบแทนแก่ครูโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่